สุวรรณสวัสดิ์ ว่าที่ผู้สมัคร ผู้ว่ากทมของพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ก่อนหน้านี้คุณสุชัชวีร์ก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่า พร้อมที่จะถูกตรวจสอบเพราะว่าตั้งแต่ครั้งที่เป็นอธิการบดีของสถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ก็ต้องยื่นทรัพย์สินให้กับปปช.ตรวจสอบอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ พอมาถึง ถึงแม้ว่าจะมี การตั้งคำถามกับที่มาของรายได้นะดร.เอก็พยายามจะอธิบายนะครับว่าเป็นสินทรัพย์ที่ มีขึ้นนะฮะหลังจากที่จดทะเบียนสมรสกับภรรยานะครับ ภรรยาเป็นนักธุรกิจ
กทมนะครับโดย
ซึ่งก็พร้อมที่จะถูกตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงที่มาของรายได้นะครับคุณผู้ชมตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามา ติดตามความเคลื่อนไหววันนี้ที่เจ้าตัวนะฮะมายื่นหนังสือถึงปปช.ด้วยตัวเองเลยนะครับเพื่อขอให้ตรวจสอบ นะฮะที่มาของรายได้
วันนี้นะครับ
บัญชีทรัพย์สินของตัวเองนะครับ
จอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ
เพื่อให้
ก่อนหน้านี้
สร้างความกระจ่างใจให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมที่ตั้งคำถาม
การปปช
กับที่มาของรายได้นะครับซึ่งที่ผ่านมา ตลอดเวลาตั้งแต่ที่มีการตั้งคำถามเรื่องนี้
สภาผู้แทนราษฎร
ทางดร.สุชัชวีร์ก็พยายามที่จะชี้แจงแล้วก็
ดร.เอ้ สุชัชวีร์นะครับ
ออกมา
วันนี้เนี่ย
บอกเสมอว่าพร้อมที่จะถูกตรวจสอบครับ
พร้อมด้วยภรรยานะครับผม
แล้วก็ หลายคนก็มองว่า สิ่งนี้จะเป็นการโจมตีทางการเมืองหรือไม่นะครับเพราะว่าคุณสุชัชวีร์ก็มา เปิดตัวนะครับกับพรรคประชาธิปัตย์ในการที่จะ ลงเลือกตั้งนะครับมีความประสงค์จะลงเลือกตั้งเป็น
พบนะครับว่าดร.เอ
ผู้สมัครของผู้ว่ากทมสังกัดพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ครองนะครับจำนวน สามร้อยกว่าล้านด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่ง สิ่งที่คณะกรรมการปปช.ก็ตั้งคำถามแล้วก็จะ สังเกตคือที่มาของรายได้นะครับหลังจากที่ พ้นจากตำแหน่งของอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับที่มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมากว่าสามร้อยล้านบาทนะครับ
ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ โดยจากการตรวจสอบของคณะกรรมาธิการปปชก็ได้มีการประชุม ตรวจสอบทรัพย์สินของนายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ซึ่งเป็นแคนดิเดตผู้ว่ากทมของพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็ว่าเข้าข่ายทุจริตต่อหน้าที่และร่ำรวยผิดปกติหรือไม่นะครับหลังออกมาจากตำแหน่งอธิบดี
ขอตรงกลางเลยครับขอตรงกลางเลย
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับผมพร้อมทรัพย์สินมากกว่า สามร้อยสี่สิบสองล้านเลย
นี่นะครับก็เป็นหนังสือที่คุณสุชัชวีร์นะครับ ร่างมาเพื่อจะยื่นให้กับปปชนะครับคุณผู้ชม
ภาพอาจจะมุมสูงนิดนึงนะครับผู้ชมครับเนื่องจากว่าบริเวณ
ใช้โดรนนะครับใช้โดรน คุณคุณใช้โดรนเหรอ ใช่ อ๋อ อ๋อครับสวัสดีครับคุณผู้ชม The Standard
เดี๋ยวขอข้างหลังด้วยนะคะ
หรือยี่ห้อเดียวกันเลยอ่ะแคนตันฮาแวร์
สักครู่นะครับ
นี่นะคุณผู้ชมครับเป็นหนังสือนะครับที่เตรียมมาเพื่อจะยื่นให้กับ สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชครับ ไปแล้วครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีการยื่นหนังสือไปยัง
ขนาดออกกูยังยากเลย
สำนักงานปปชเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ
อิวบรรยายเหมือนครูได้ไหม
น่าจะ
ครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะฮะดรเอก็น่าจะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นแล้วก็ นับว่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้พบปะสื่อมวลชนหลังจากที่มีกระแสข่าวนี้ออกมาแล้วก็จะได้ชี้แจงอย่างชัดเจนวันนี้ครับคุณผู้ชมก็ติดตามกันได้ผ่านทาง The Reporter นะครับวันนี้พี่น้องสื่อมวลชน ต่างๆก็มา ติดตามนะครับ ทั้ง ทีวีออนไลน์
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ เดี๋ยวเราถ่ายข้างนอกฮะ เอ่อ ผู้ช่วยมาครับ ขอขอขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยครับ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตครับขอทางหน่อยครับ
ขออนุญาตครับ
ตรงนี้ก็ได้ครับท่านเลยนะฮะบริเวณสำนักงานปปช สนามบินน้ำ
ครับคุณผู้ชมครับทางดรวีก็ยื่นหนังสือนะครับให้กับตัวแทนของปปชที่มารับเรื่องในวันนี้นะครับ
เพราะว่า ตอนนี้ก็
วันนี้ในการมายื่นหนังสือต่อปปช เรามายื่นเพราะว่าหลังจากที่กรรมาธิการปปชได้มีการได้นำเรื่องของเราเนี่ยเข้าไปในส่วนของวาระการประชุมดังนั้นการที่เรามาตรงนี้ก็คือเป็นการโชว์ความบริสุทธิ์ใจใช่ไหม
ครับ ตามที่โฆษก คณะกรรมาธิการปปช ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ได้ออกมาให้ข้อมูล กล่าวอ้างว่า มีผู้ร้องเรียน ที่ไม่เป็นบุคคลที่ไม่สามารถระบุชื่อได้ ร้องเรียนผมว่าในขณะที่ ดำรงตำแหน่งอธิการบดี ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนั้น มีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริตและประพฤติมิชอบ และยังได้ ออกมาให้ ข้อมูลชี้นำ ทางสื่อ ว่าผม อาจมีการร่ำรวย ผิดปกติ จากข้อมูล การยื่นทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช ผมรู้สึกได้นะครับ ว่าผมไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมรู้สึกได้นะครับว่า ผมถูกรังแก ผมถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง และมีกระบวนการ ที่ต้องการที่จะ บั่นทอนความน่าเชื่อถือ และความตั้งใจ ของผมในการออกมา ทำงาน ผมไม่เคยคิดนะครับว่า ผมต้องมาเจอ เรื่องความไม่เป็นธรรมเหล่านี้ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ ผมอยากจะเรียนกับทุกท่าน ชัดๆนะครับว่า ผมกล้าอาสาออกมาทำงานเพื่อประชาชน ผมไม่ปฏิเสธการตรวจสอบ เพราะพร้อมให้มีการตรวจสอบ ผมจึงมาที่นี่ครับ ที่ปปช.แห่งนี้ มายื่นจดหมายถึงปปช.ซึ่งเป็นองค์กรอิสระ ภายใต้รัฐธรรมนูญ ที่มีอำนาจหน้าที่โดยตรง มายื่นหนังสือ ขอความกรุณาให้ท่านตรวจสอบ บัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผมและภรรยา เพราะผมมั่นใจ ว่าปปช.ที่นี่ มีกระบวนการต่อตรวจสอบ และให้ความเป็นธรรมแก่ผมและครอบครัวได้ และผมอยากจะ ขอยืนยัน แก่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับว่า ขณะที่ผมปฏิบัติหน้าที่อธิการบดี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณฐานลาดกระบังนั้น ผมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต และไม่ทุจริต ทั้งบัญชี ทรัพย์สินและหนี้สิน ที่ผมยื่นต่อปปช.นั้น ผมทำตามความจริง และไม่มี การร่ำรวยผิดปกติแต่อย่างใด ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ผมมา ก้าวเดินมาถึงวันนี้ ไม่ปฏิเสธการตรวจสอบ และยอมรับการตรวจสอบแต่ต้องเป็นการตรวจสอบโดยปปช.ที่เป็นองค์กรอิสระ ที่มีหน้าที่มีอำนาจและหน้าที่โดยตรง และผมอยากจะกราบขอบคุณ พี่น้องประชาชนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะพี่น้องประชาชนที่เป็นคนกทมเท่านั้น แต่เป็นพี่น้องประชาชนจากทั่วประเทศเลย ที่ส่งกำลังใจให้กับผม และครอบครัว ผ่านทุกช่องทางจริงๆ ผมอยากจะบอกว่า ผมไม่ท้อนะครับ แต่อยากจะขอความเป็นธรรม และขอกำลังใจ และกำลังใจนี้ ไม่ได้ให้เฉพาะผมนะครับ แต่เป็นกำลังใจที่ใช่คนรุ่นผม รุ่นน้องผม ที่เขามีความพร้อม มีความรู้ มีความสามารถ ไม่ให้เขาถูกสกัดกั้นทางการเมืองในการออกมารับใช้บ้านเมืองครับ ผมกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ
แล้วหลังจากที่เราได้โดนกรรมาธิการปปชค่ะส่งตรวจสอบ เราคิดว่าเราเราได้รับความยุติธรรมไหมคะในเมื่อคนอื่นก็ไม่ได้โดนตรวจสอบด้วย
จากที่ผมรู้สึกได้นะครับผมไม่ได้รับความเป็นธรรม ผมรู้สึกว่าผมถูกรังแกถูกกลั่นแกล้ง แล้วก็มีกระบวนการ ในการบั่นทอนความ น่าเชื่อถือ บั่นทอนความตั้งใจของผม ผมจึงต้องมายื่นหนังสือแก่ปปช ที่มีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและผมก็มั่นใจนะครับว่า ท่านจะตรวจสอบด้วยความเป็นธรรมครับ
อย่างนี้เรามองว่ากรรมาธิการปปชของสภามีมีการถูกแทรกแซงโดยบุคคลบางคนหรือกลไกอะไรบางอย่างนี้เหรอคะ
ผมไม่สามารถตอบคำถามนี้ได้นะครับ ผมอยากจะให้ถามผู้ที่ออกมาให้ข่าวมากกว่า แต่ส่วนตัวของผมผมรู้สึกว่ามันทำให้ประชาชนเกิดความเคลือบแคลงสงสัย นะครับแล้วก็มีผลกระทบกับผมและครอบครัว และกระทบต่อความน่าเชื่อถือและความตั้งใจที่ผม กำลังเดินออกมาอาสาเป็น ผู้ว่ากทมครับ
ในท้ายที่สุดถ้าปปชบอกว่าเราเอ่อไม่ไม่ได้ทำผิดจริงเนี่ยจะมีการดำเนินการกับคนที่กล่าวหาอย่างไรบ้าง
ตอนนี้ยังไม่คิดถึงขั้นนั้นหรอกครับวันนี้ก็มาด้วยความบริสุทธิ์ใจจริงๆมายื่นหนังสือที่อยากให้ปปชเนี่ยที่เนี่ยนะครับได้ตรวจสอบนะครับ
ในมุมมองของดรเอเองมองปัญหาการทุจริตปัญหาความร่ำรวยผิดปกตินี้ยังไง ในสังคมที่เกิดขึ้น
ผมว่าระบบของปปชมีกระบวนการนะครับต้องใช้คำว่ามีกระบวนการ ในการสืบสวนนะครับในการหาข้อเท็จจริงนะครับและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ผมมีความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องของการ ยื่นบัญชีทรัพย์สิน ต้องยื่นนะครับผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ ของรัฐเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องยื่น นะครับและในการยื่นนั้นก็ชัดเจนนะครับยื่นมาทางปปช ซึ่งเกิดมีอะไรผิดปกตินั้นปปชก็จะมีกระบวนการในการ สอบสวนในการ สืบหาข้อเท็จจริงและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นสัมภาษณ์ของ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับ
ว่าที่ผู้สมัคร